ของดีมีอยู่ในรั้วในสวน สุดยอดจริงๆพี่น้อง เหมือนเทวดาประทานพรให้ <laughs> แทบจะ มีครบเลยอะ อ่อนเป็นมันแผลบเลย เอากล้องยื้อไปไม่ถึงค่ะต้อง ดึงกิ่งมา บางคนเขาก็เอาไปดองเหมือนผักกุ่มนะคะแต่ว่า หอมไม่ค่อยชอบของดองจ้ะ เข็ดฟัน <laughs> ชอบนึ่ง อันนี้ต้นริมนะจ๊ะ ข้างแปลงสตรอเบอรี่จ้ะอ่องก็ได้ อันนี้รีวิวให้พี่น้องชมมันก็จะเก็บแบบท่ายากนิดหน่อยนะ ถ้าไม่ได้ตั้งกล้องก็โอ้โหย มีหลายท่าที่จะเก็บจ้ะ <laughs> ยกเว้นตีลังกาเก็บ <laughs> เนี่ยน้องเอ้ย ถึงฤดูร้อนก็หนุ่มๆหลังบ้านก็ ขับรถ เปิดเพลงเสียงดัง นอนอยู่กลางคืนแบบสะดุ้งเลยนะ <laughs> เพราะว่าบ้านเราอยู่บนภูเขาจ้ะกล้องขนาดคุณเลมโบ้ มาไกลๆถ้าแกขับรถมาเปิดเพลงยังรู้เลยค่ะว่าคุณเลมโบ้มาจ้ะ อ้าวหนูมาช่วยแม่เหรอลูกฮะ โอ้โห หนูมาช่วยแม่เก็บเหรอครับโอ้โหสบายจริงๆลูกชายบ้านนี้ นี่จ้า เราจะเอาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะเป็นยางนิดๆจ้ะ เป็นยางนิดๆนะคะเวลาเราเก็บนะถุงมือแบบว่า เป็นสีน้ำตาลเลยจ้ะ นี่หอมเปลี่ยนถุงมือใหม่นะคะเดี๋ยวจะพา เก็บผัก จ้ะอันนี้ก็เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะพาเก็บผัก นะคะตอนนี้หิวแล้วจ้ะ จะพาพี่น้องทาน ขนมจีนน้ำยานะคะจ้ะวันนี้เราจะกินบรรยากาศจ้ะอยู่ ด้านนอกนะคะหิวค่ะเพราะว่าทำคลิป2คลิปเลยวันนี้ ตามที่บอกนะคุณแลมโบ้ไม่อยู่บ้านจ้ะแกทำโอนะคะนี่ค่ะน้ำยาขนมจีนนะคะแล้วก็หอมก็อุ่นขนมจีนด้านบนเลยจ้ะ เดี๋ยวเก็บผักแล้วเดี๋ยวมานั่งทานไปพร้อมๆกันก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ฉลวยพินประดับที่มอบ หม้อไฟฟ้า หม้อตุ๋นอันนี้ให้นะคะน่ารักแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้แทบทุกวันเลยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณแม่จ้ะก็จะเก็บหอมป่านะคะ หอมจะไม่เก็บ มากมายนะเพราะว่า เอาเฉพาะพอกินนี้เราจะหิว <laughs> หอมป่าแล้วก็เดี๋ยวเก็บสะระแหน่ด้วย อันนี้ก็ยอดอวบอ้วนใช่ แล้วก็จะระวังด้วยเพราะว่าเขาเอาเห็นไหมบอกระวังเขาเริ่มมีดอกอะค่ะ เราอยากจะชมดอกเขามากมากกว่า ที่จะเด็ดเขาออกมาจ้ะ เพราะว่าดอกมันสวย อุ้ยท้องหมดเลยค่ะเนี่ยกลมอุลูอลอน <laughs> โอ้ยทำยังไงดี ไม่มีเวลาเลือกแล้ว เอาเฉพาะพอกินไปก่อนจ้ะ อู้เขากำลังท้องจ้ะ ไอ้ที่ บอกว่าต้นใหญ่อวบอ้วนนี่กำลังท้องพี่น้อง โอ้ยรอชมดอกเนาะ รอชมดอกรอชมดอกโอ้ย หอมน้ำยา ขนมจีนจ้ะน้ำยาปลาทูน่านะน้อง เดี๋ยวไปเก็บสะระแหน่ทีนี้ แดดตอนนี้ก็จะคล้ายๆกับ บ้านเราก็ตะวันชิงพลบนะคะ นี่น่าจะ2 ทุ่มแล้วค่ะวันนี้อยู่เพลินเลยเพราะว่า ร้านลาได้นะคะ ทานขนมจีนกับสะระแหน่ก็รสชาติจัดจ้านดีจ้ะ ไร้สารไร้ยานะพี่น้องเอ้ย เนี่ยโหมันจะหอมมากละ เอาแอบมาเด็ดนี่อู้ น่าเสียดายจ้ะเพราะว่า เราเก็บผักกุ่มก่อนไง ผักกุ่มก็ไม่มีอะไรนะคะหอมอาจจะไม่ได้ทำคลิปต่อเพราะคลิปมันยาวมากแล้วก็คือเดี๋ยวจะพาน้องนั่งทาน ขนมจีนนี่แหละ ก็เอาไปลวกนะคะแล้วก็แพ็คเข้าช่องฟิตเท่านั้นเองจ้ะ โอ้โห หอมคักหอมคัก สะระแหน่ มิ่นตะนะคะ โอ้สุดยอดเดี๋ยวล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวมาจับใส่จาน เก็บผัก ทำสิงโตหน่อยนะคะริมรั้วด้านนอกนะน้อง เอาไปแต่พอกินจ้ะ ถ้าอะไรหิวหิวแล้วก็โอ้โห เป็นลมเป็นแรงอยู่คนเดียว ทำยังไงนี่ <laughs> ขมอมลอมปะ ฮะ จ๋า โอ้แม่ไม่ได้เล่นด้วยเหรอลูกโอ้โหเดี๋ยวทำคลิปก่อนนะลูก เดี๋ยวคุณจะได้ดูคลิปคุณจะได้ช่วยดูโฆษณาให้นะคะจะได้ตังค่าหมากค่าภูให้คุณยายเลี้ยงน้องหมาน้องแมวที่บ้านนะลูก ไหนๆก็เปิดรั้วออกมาค่ะมาเด็ดใบกระเทียมป่าหน่อยจ้ะพี่น้อง มาช้ากว่านี้คือแก่นะคะเพราะว่าดอกเขาเริ่มจะ อวบอ้วนแล้วค่ะ นะใบกระเทียมป่าหรือว่าล่อมเลิกค่ะ ให้ลูก จ้ะผักชีล้อมงามมากพี่น้องดูค่ะ แต่ว่าหอมจะไม่เก็บไปทานสดนะหอมว่ามันฉุนๆเหมือนผักชีล้อมบ้านเราจริงแหละแต่ว่าหอมก็ไม่ค่อยชอบแต่ต้องทานสุกจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ก่อน ผักบุ้งฝรั่งโอ้โหอวบอันแต่ก็ไม่เอานะไม่ทานดิบผักกูดงามปลาล้ำปลาเหลือไม่เอาค่ะ พี่น้องจ๋าบรรยากาศสุดฟิน ปลาล้ำปลาเหลือกระเทียมปลาล่อมเลิกนะคะใบฟันสิงโตมัดหลวดโส ใบหอมเล็กหอมป่าเขาเรียกว่าแกรดเลิกนะคะ ตามด้วยมิ้นจ้ะหรือว่าสะระแหน่จ้ะ หาหม้อน้ำยาและขนมจีนของเราก็นี่นะคะก็ไฟในเรือนกระจกนี่แหละที่คุณเลมโบ้ต่อไว้ให้นะจ๊ะ เป็นไฟอัตโนมัตินะคะ นี่พออากาศมืดๆมันก็จะติดเองจ้ะ เส้นอ่อนเหนียวนุ่มเลย น้ำยาใต้นะคะพี่น้อง พริกแกง พริกน้ำยาจ้ะ ใส่ขมิ้นนะคะใบมะกรูดของเรานะที่ต้นของเราจ้ะ ใส่ขมิ้นแทนกระชายนะคะ โอ้ยว้าวว้าวว้าว อันนี้เอาออกก่อนจ้า มันว้าวมากเลยมันว้าวมากเลย <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานด้วยกันจ้า หนุนลมตีผ้าขึ้นมาอีกแล้ว สะระแหน่อร่อยมากพี่น้องไม่ฉุน หอมหอม ถึงอากาศร้อนแต่ก็สวมหมวกสองชั้นนะคะ <laughs> เพราะอะไรคะ บ้านเราไม่ค่อยมียุงแต่มีริ้นเยอะจ้ะ น่าจะบินผ่านจอบ้างแล้ว ปกติมันจะฉุน อันนี้มันกำลังหอมๆจะสะระแหน่ ใบฟันสิงโตก็ ขมกลมกล่อมจ้ะ ลิ้นมาเยือน พระอาทิตย์2 ทุ่มจ้ะ โอ้ย อร่อยมากน้องจ๋า มุมนี้ได้แสงจ้ะ อยู่ร่อง ต้นเลินแบพอดีเลยค่ะ ใบผักกุ่มมาจ้ะ <laughs> กำลังทานอยู่แต่ก็ท้องร้อง ทั้งหอมทั้งมันจ้ะ ความสุขแบบนี้ สุดปรารถนาเลยจ้ะพี่น้อง เป็นชีวิตที่ สงบ ร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขค่ะ สุขใจไม่มีอะไรวุ่นวาย มีความสุขอยู่กับการปลูกพุงปลูกผัก ทำคลิปให้ กับพี่น้องได้ชมแชร์วิถีชีวิตจ้ะ มีความสุขจริงๆ อร่อยจริงๆ โอ้ยเสียงดัง ตะไคร้จ้ะชอบ ท้องร้อง <laughs> อร่อยไปอีก ตอนนี้ไม่เห็นหน้าตัวเองนะเพราะว่าพระอาทิตย์จ้าใส่ตาจ้ะ หม้อนึ่งไฟฟ้าที่ทำน้ำยาขนมจีน ก็หม้อของคุณแม่ฉลวยพินประดับ แก้วน้ำยูนิคก็ของคุณแม่ฉลวยพินประดับจ้ะโธ่พี่น้อง <laughs> ว่าแล้วมันเหมือนขาดอะไร ก็กระหล่ำแตงกวา ผักกาดขาวหั่นมาลืม มาตบท้ายด้วยข้าวโพดสวิตจ้ะตั้งใจว่าถ้าหิวก็จะแอบทานข้าวโพดปรากฏว่าไม่ได้ทานอะไรเลยก็เลยต้องมาเติมจ้ะ หมุนรับจอ <laughs> อร่อย เหมือนอาบแดดจ้ะเป็นแดดที่ไม่แรง จ้าแต่แดดไม่แรงนี่คือพระอาทิตย์ยามค่ำคืนจ้ะ ข้าวก่อน นั่งกินถั่วตัด ใจตรงกันกับน้องละวีวันหรือว่าน้องวันเยอรมนี น้องบอกว่ากำลังดูอยู่ หนูก็นั่งกินเอ้าพี่ก็นั่งกินถั่วตัดอีก <laughs> ใจตรงกัน วันนี้ก็เลยมานั่งกินข้าวโพด ถ้าน้องวันยังบอกใจตรงกันอีกแล้วก็ย้ายมาอยู่ภูเขาคูลัมโบด้วยกันเลยจ้ะ อร่อย คุณแลมโบ้ก่อนจะออกไปทำงาน ขอ2 อันนะครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ แดดส่องตาจ้ะ อร่อย เอาหน่อยนะ เอาลูกเกดแล้วกันค่ะ ทำแล้วยังไม่ได้ทานให้พี่น้องได้ชมเลย สามีบอกว่า ครอบครัวมาทำให้ทานหน่อยนะ <laughs> ก็ตัดน้ำตาลออกแล้วกัน เพราะว่าคุณแลมโบ้และคุณย่าเป็นเบาหวานจ้ะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะ ก็เฝ้าระวัง <laughs> นี่คือความสุข ที่หาได้จากน้อง ไม่ต้องร่ำรวยมากมายเลิศเลอ perfect ค่ะ อยู่กับชีวิตประจำวัน ให้มีความสุข สร้างความสุขให้เกิดขึ้น ใกล้ๆตัวรอบๆตัวจ้ะ ความสุขมันอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ ไม่ต้องไปวิ่งหาความสุขที่ไหนจ้ะ อ่ะ ของหวาน ทานแล้วไม่ใช่จะเข้าบ้านนะคะ ยังจะรดน้ำต้นไม้ด้านหน้าบ้านด้วยจ้ะ ก็ดูแลรั้วสวนนี่แหละ มีความสุขจ้ะ จ้ะพี่น้องจ๋าโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ ยังไงก็ช่วยดูโฆษณาให้บ้างนะคะ ช่วงนี้เรตติ้งตกจ้ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า